จะวัดหา ระยะรูเนี่ย จากนี้มานี้ นะครับนี่ โดยปกติเขาก็จะกำหนดระหว่าง center เนาะ center ของรูนะครับ center center จากรูนี้ถึง center จากรูนี้นะครับ มีขนาดเท่าไหร่ ครับสวัสดีครับนะเจอกันเช่นเคยช่องตะไบชาแนลนะครับนะวันนี้ก็เป็นสาระเนื้อหาของ ก็เหมือนงาน คิว ซี เนาะงานตรวจสอบนะครับหรือว่า บางทีเราทำงานเสร็จแล้วนะครับเราอาจจะวัดงานเรานะครับหรือว่าเราต้องการจะวัดหาขนาดชิ้นงานเพื่อไปปฏิบัติงาน นะก็เป็นพื้นฐานง่ายๆนะครับนะ อย่างเช่นวันนี้ที่ผมจะพาทำก็คือนี่เราจะวัดหา ระยะรูเนี่ย จากนี้มานี้ นะครับนี่ โดยปกติเขาก็จะกำหนดระหว่าง center เนาะ center ของรูนะครับ center center จากรูนี้ถึง center จากรูนี้นะครับ มีขนาดเท่าไหร่ นะ เราก็จะมีวิธีการหาง่ายๆนะครับนะหลักการก็คือเราจะวัด diameter สองรูนี้นะครับนะ อย่างผมก็ตัวนี้กับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ เราจะวัดหาตัวนี้ diameter เท่าไหร่นะครับแล้วเราจะวัดหาระยะจากขอบนะครับจากขอบนี้มาถึงนี้นะ นะตัวนี้ไม่ใช่ diameter ตัวนี้จะเป็นระยะทางนะครับ diameter ก็คือตัวทรงกลมนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งเราวัดจาก จากขอบจากขอบนอกก็ได้นะครับแต่ผมจะถนัดวัดขอบในนะครับเพราะว่าถ้าวัดจากขอบนอกเนี่ยมันต้องใช้ปากวัดนะครับปากหรือว่าเขี้ยวนั่นนี่มันจะคลาดเคลื่อนได้นะครับเอาเรามาดูกันว่าระยะจากตัวนี้มานี้ จะมีขนาดเท่าไหร่นะครับอ่าผมวัด diameter ตัวนี้ก่อนนะครับ diameter คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เก้าจุดแปดหก นะครับ เก้าจุดแปดหก นะครับ อ่าตัวนี้ได้ เก้าจุดแปดหก นะครับ diameter เก้าจุดแปดหก เนาะ diameter เก้าจุดแปดหก นะครับมาต่อมาเราเลยวัดขอบนี้มาขอบนี้นะครับ ก็คือวัดจากขอบนี้มาขอบนี้ขอบในนะครับวัดขอบในนะเวลาเราวัดเวอร์เนียร์ต้องวัดให้เป็นด้วยนะครับคีบปากเข้าไปแล้วค่อยโยกๆสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วเราจะรู้ระยะของมันนะครับ นะ ก็ห้าสิบจุด หนึ่งแปด ห้าสิบจุดหนึ่งอ่ะ ห้าสิบจุดหนึ่งนะครับ ห้าสิบจุดหนึ่ง นี่นะครับ ต่อมานะครับเราจะรู้ได้ไงว่า center จากนี้มานี้นะครับก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบจุดหนึ่งตัวนี้นะครับ ไปบวกกับ diameter เก้าจุดหกแปด นะครับนะบวกกับ diameter เก้าจุดหกแปด อ้าวได้เท่าไหร่ นะครับ ห้าสิบจุดหนึ่งบวก เก้าจุดหกแปด อันนี้ศูนย์นะครับ แปด หกเป็นเจ็ดนะครับ ห้าสิบเก้า นี่ ห้าสิบเก้าจุด เจ็ดแปด นะครับ แสดงว่าระยะห่างระหว่างรูนะครับนี่ จาก center รูนี้ถึงรูนี้นี่เท่ากับเท่าไหร่ ห้าสิบเก้าจุด เจ็ดแปด นะครับนะ อ่าตัวนี้คือวัดห่าง center จาก center ถึง center นะครับ แล้วถ้าเป็น ส่วนที่เป็น ขอบล่ะ วัดยังไงนะครับ นี่นะครับ อ่าผมวางตรงนี้เนาะนี่จากขอบรูนี้ถึง center รูนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเรากำหนด ขนาดงานหรือว่าเราปฏิบัติงานเนี่ยเราจะเจาะที่ center ถูกไหมอันนั้นเราก็ต้องวัดนะครับ อ่ามาดูกัน อ่ะมาดูระยะตรงนี้นะครับ การวัดงานที่ถูกต้องนะครับนะหรือว่าเราทำงานเสร็จเราเช็คงานของเรานะครับ ตัวนี้เป็นขอบรู นี่ขอบรู ตัวนี้เป็นรู นะครับนะ อ่ารูเล็ก อันนั้นเวลาเราวัดนี่ ตัวนี้จะไม่เหมือนตัวนี้ละนะครับ อันดับแรกเราวัดตัวนี้ diameter เท่าไหร่นะครับ diameter นะ ต่อมาเราวัดจากขอบนี้นี่จากขอบชิ้นงานนี่มาถึงขอบขอบปากรูนะครับ ก็คือจากนี้ถึงนี้นี่ นะครับอ่าวัดดูเท่าไหร่ การใช้เวอร์เนียร์ดิจิตอลที่ดีครับ เวลาใช้อย่าลืมมาที่ศูนย์ก่อนนะครับ จับชิ้นงานให้ถูกนะครับ ก็วัดนะครับ ตัวนี้ได้ สิบจุดสอง นะครับอ่า สิบจุดสอง ได้ สิบจุดสอง นะ สิบจุดสอง อันนั้นตัวนี้อ่าผมวัดได้เอาตัวเดิมก็ได้ เอาค่าค่าเดิมเมื่อกี้ เก้าจุดแปดหก เก้าจุดแปดหก เนาะ เก้าจุดแปดหก นะครับ อันนั้นตัวนี้มันเป็น diameter แต่เวลาเราจะมาหานะครับ เราต้องหารสอง เก้าจุดแปดหก หารสองได้เท่าไหร่ อ้าว เก้าจุดแปดหก เก้าจุดแปด หก หารสอง ก็จะได้เท่ากับ สี่จุด เก้าสาม นี่ สี่จุดเก้าสาม อันนั้นตัวนี้ก็คือ diameter ส่วนตัวนี้ก็พูดง่ายๆก็คือค่า R หรือว่าค่ารัศมีนะครับ ก็คือส่วนตัวนี้นี่ นี่เดี๋ยวเปลี่ยนสีใหม่ก่อน นะครับ ส่วนค่า R ก็คือค่ารัศมีตรงนี้ สี่จุดเก้าสาม นะครับ อ่าผมเขียน สี่จุดเก้าสาม นะ ต่อมาแล้วก็เอา สิบจุดสอง นะครับ บวกกับครึ่งหนึ่งของรู ก็คือ สิบ จุดสอง บวก สี่จุดเก้าสาม อย่าลืมเติมศูนย์ตรงนี้ด้วยนะครับ นะ เท่ากับเท่าไหร่ สาม เก้า หนึ่ง ทด หนึ่ง อันนี้เป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับ อันนี้ อ่ะอันนี้เป็นสี่โอ้บวกผิด <laughs> บวกผิดนะสี่อ่ะบวกผิดบวกผิดอ่ะสามเก้าสิบสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง สี่เป็นห้านะครับตัวนี้หนึ่งเข้ามาเท่ากับ สิบห้านะครับนะดังนั้น ระยะ ของรูนี่นะครับ จาก นี้ถึง center รูนี่เท่ากับ สิบห้า จุดหนึ่งสามนี่นะครับดังนั้นเราต้องวัดให้เป็นนะครับสองรูปแบบในการวัดวันนี้นะครับก็ลองเอาไป apply เอาไปบูรณาการดูนะครับในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นงานตรวจสอบชิ้นงานหรือว่าเราทำเสร็จนะครับเราก็วัดงานของเราหรือว่า เราจะ ทำงานนะครับมีงานตัวอย่างมาเราต้องการจะเจาะรูแบบนี้นะครับเพราะทุกวันนี้เครื่องเครื่อง milling ก็จะเป็นจอดิจิตอลเนาะนะครับเราก็จะหาได้ง่ายนะครับนะวิธีที่หนึ่งนะครับจาก center ถึง center นี่วัดแบบนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนี่ วัด center ถึง center นะปกติผมก็ชอบวัดข้างในผมไม่ชอบวัดข้างนอกนะครับนะนะวัดขอบปากรูถึงปากรูแล้วก็บวกด้วย diameter รูนะครับส่วนแบบที่สองนะครับก็คือวัดจากขอบมาถึง center รูนะวัดยังไงนะครับแล้วก็วัด จากขอบงานมาถึงขอบปากรูนะครับแล้วก็หา diameter มาแล้วก็หารสองนะครับแล้วก็มาบวกกันสองค่านี้นะครับนะอ่ะลองนำไปใช้ดูนะครับเทคนิคเล็กน้อยจากตะไบชาแนลนะครับใครมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันมาได้นะครับนะคลิปนี้วันนี้ก็สวัสดีครับผม